เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
คุณครูบังอร ลพพันทอง ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนทองหลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา คุณครูบังอร เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2507 ที่บ้านไร่ ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อหนู คุณแม่ลุนคำสิริ
เห็นทางที่แสวง
คุณครูบังอร สมรสกับร้อยตำรวจโทวชิรุต ลพพันทอง รองสวป.สภ.บัวลาย อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา มีบุตรด้วยกัน3 คน คือ 1. นายณัฐวุฒิ ลพพันทอง พนักงาน J&T Express อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา 2. จ่าสิบเอกวิศวัตร ลพพันทอง นายสิบหาทิศวิทยุ หมวดปฏิบัติการ กองร้อยปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ 2 กองพันปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กรมการสื่อสารทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร 3. นางสาวชนันทิดา ลพพันทอง กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 7 จากโรงเรียนวัดบ้านไร่ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศ.1 ถึงมศ. 3 จากโรงเรียนบัวใหญ่ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ. 4 ถึงมศ. 5 จากโรงเรียนบัวใหญ่ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปกศ.สูง เอกคหกรรมศาสตร์ จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ จบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี
ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักที่พ่อ
ประวัติการรับราชการ คุณครูบังอร ลพพันทอง เริ่มทำงานในตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2547 ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนทองหลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา 19 กันยายน 2555 บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนทองหลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา 19 กันยายน 2557 ได้เลื่อนตำแหน่งครูอันดับคศ1 1 พฤศจิกายน 2561 ได้เลื่อนตำแหน่งครูชำนาญการจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 12 ปี
หลักธรรมค้ำใจภาคภูมิใน
ความภาคภูมิใจ รางวัลครูชุมชนคนสร้างชาติ ประจำปี 2554 ณ สมาคมศิษย์เก่า สวนกุหลาบวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร รางวัลผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปี 2554 จากสำนักงานคุรุสภา ณ หอประชุมคุรุสภา กรุงเทพมหานคร รางวัลผู้ดูแลเด็กดีเด่น ประจำปี 2554 จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ณ อิมแพคเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี รางวัลผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2555 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 6 กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูต้นแบบ จากหนังสือพิมพ์ระฆังข่าว ประจำปี 2556 จากหม่อมหลวงสมลาภ กิติยากร เลขานุการในพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์โสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ รางวัลผู้บริหารดีเด่น อำเภอบัวใหญ่ ประจำปี 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ตม.
เป็น
ตริตราภรณ์มงกุฎไทย
ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงเราพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้ งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากล่าวแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต